นะคะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เป็นราคาเท่ากันหมดก็คือ สองพันห้าสิบ บาทส่งฟรียังไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริมเผื่อว่าบางท่านต้องการแบบสดๆอยากเห็นหน้ากี่เพราะฉะนั้น สองพันห้าสิบ บาทอาบน้ำยาเย็บริมหนึ่งร้อยบาทนั้นคุณผู้ชมเลือกเองมีเก็บเงินปลายทางมันไปชมผืนที่หนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันเลยจ้ามือนี้บ่ได้ล่ำเด้อค่ะเด้อ นะคะเบอร์หนึ่งค่ะให้ไวให้ไวไม่ต้องช้าแล้วไกด์แพทรีบๆเอาได้เลยค่ะนะคะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งมาดูกัน นี่นะคะคือคำว่ามีหน้านางนี่คือมีหน้านาง นะคะมีหน้านาง เบอร์หนึ่งเชิงบนเชิงล่างนะคะเป็นลายประกาศรอบอย่างที่บอกว่าคนสุรินทร์ก็ขอมีอะไรคะขอมีช้างหน่อยเนาะ แกแพทจะนุ่งแบบนี้เนาะเพราะว่าแกแพทไม่ถนัดนุ่งเป็นหน้านางมันเสียเวลาในการตัดต่อคลิปนะคะถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ยจะโชว์นุ่งหน้านางได้นะคะเพราะบางหน้านางคือหมายถึงว่าหน้านางที่อยู่ด้านนี้แบบนี้นะคะแต่ขอโชว์เป็นการโพสต์เพื่อการโพสต์ขายให้เห็นลายชัดๆแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้ แล้วก็นุ่งแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าคุณผู้ชมสามารถซ่อนหน้านางได้เบอร์หนึ่งราคาเบามากเพื่อแฟนคลับนะคะ เสมอเหมือนคุณผู้ชมช้อปปิ้งที่สุรินทร์เบอร์หนึ่งจ้า ให้ชมกันใกล้ๆนะคะประกาศรอบท้องผ้าเป็นสีเขียว นะคะสีเขียวเม็ดไม่ใช่สิสีเขียวก้านมะลินะคะ นี่จะไม่ใกล้กล้องมากเพราะว่ากล้องจะทำให้ผ้าไหมสีซีดเนื่องจากว่าแพทเปิดไฟนะคะนี่คือเบอร์หนึ่งสำหรับ ผกาตรอบมีหน้านางราคาเบามาก เพราะฉะนั้น ต้อง อะไรคะต้องให้ไวให้ไวนะคะสำหรับเบอร์หนึ่งนี้นะต่อไปเบอร์สองเบอร์สองสำหรับคนที่ชอบสีเขียวลายเต่าน้อยมีหน้านางค่ะมีหน้านาง นะคะเพื่อแฟนคลับตัดต่อคลิปยาวๆสองวันชมเสาร์อาทิตย์นะคะ นี่มีหน้านางค่ะมีหน้านางนะ มีหน้านาง ก็คือลายเต่าน้อยมีหน้านางแล้วราคาเบามากค่ะ นะคะเลือกเอาว่าอาบน้ำยาไม่อาบน้ำยาสรุปคือผ้าไหมนี้ สองพันห้าสิบ พร้อมส่งฟรีถึงบ้านโอ้โหไกด์แพท สุดยอดเลยค่ะเพื่อแฟนคลับค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจ๋า ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ มันราคาเบามากไกด์แพทไม่ต้องการขาย สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ไม่ค่ะ ช่วยกันได้ช่วยกันไปนะคะเพราะว่าแม่ค้าก็ขายได้ไกด์แพทก็มีค่าขนมคุณผู้ชมก็ไม่ต้องเดินทางมาสุรินทร์สำหรับเบอร์สองนี้นะคะ อืมเราจะไปเบอร์สองได้เลยว่ามีสองผืน นะคะเบอร์สาม ก็คือลายเต่างับงับเงินงับทอง นะคะโอ้ยกลับหัวอีกแล้ว เบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สามนะคะเบอร์สาม เบอร์สามค่ะเตางับ เป็นลายมงคล ใส่แล้วดีงับเงินงับทองเข้าบ้านเข้าตัวเองนะคะเบอร์สาม สวยไหมคะ บอกแล้วว่าถ้าไม่ดีๆไม่เลือกมามีหน้านางสวยมาก ราคาเบาๆค่ะไกด์แพทไม่ได้แสวงอะไรกำไรมากมายค่ะ เพราะไกด์แพทคิดว่าคุณผู้ชม ก็ต้องการผ้าไหมในราคาเบาๆนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อนะคะนี่คือเบอร์สาม เบอร์สามคือมีสองผืนนะคะ ก็มีสองผืนก็คือเหมือนกันนะคะทอเหมือนกันนะคะก็จะโปรโมทแค่นี้นะคะต่อไปเบอร์สี่ เบอร์สี่นะคะใครที่ชอบลายนาคีนะคะเบอร์สี่ เบอร์สี่นะ เบอร์สี่นะเบอร์สี่ เบอร์สี่นะคะเบอร์สี่เดี๋ยวก่อนเด้อ อ่าเบอร์สี่ลายนาคีค่ะ สวยไหมคะนาคี เชิงบนเชิงล่างเป็นบายสีแล้วก็มีช้างค่ะคนสุรินทร์เหลา นะคะ ท้องผ้าเป็นสีออกดำนะคะแล้วก็มีลายนาคีเป็นตรงโคมนะคะเป็นสีเขียวแล้วก็มีสีเหลืองทองแล้วก็แดงนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในนางแบบนะคะพยายามทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าเวลาอยู่ในนางแบบหรือคนน่ะมันจะมีมิติและสวยนะคะ อ่านี่คือสวยไหมคะ เบอร์สี่ค่ะอ้าวลืมไปว่าต้องไปชมใกล้ๆเนาะ คุณแม่คุณย่าคุณยายก็จะได้เบิ่งไกลๆเนาะ โอ้งามทุกผืนผ้าไหมสุรินทร์สวยจังเลย เบิ่งซื่อๆก็กดถูกใจค่ะใครสนใจก็ทักมา ถ้าคุณผู้ชมไม่รับไกด์แพทก็ส่งคืนแม่ค้าให้เขาไปขายต่อแค่นั้นเองเป็นการช่วยเหลือนะคะจริงๆสามารถขาย สองพันสามร้อย ได้เลย สองพันห้าร้อย แต่ไม่ทำค่ะเพราะว่า ช่วยเหลือคุณผู้ชมนะคะ